สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวัน พุธที่ 27 ตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมครับ โอ้โห ลุ้นกันจน ดวลลูกที่จุดโทษเลยนะครับ ก็ลุ้นกันถึงฎีกาเลยครับที่เชลซีนะครับ ก็ในเกม 90 นาทีครับ ก็เปิดบ้านเสมอนะครับ เสมอกับทางเซาท์แฮมป์ตันไป 1-1 แล้วก็ ดวลจุดโทษนะครับ สามารถผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปได้นะครับด้วยการดวลจุดโทษชนะไป 4-3 นะครับ ผมก็ โอ้โหรูปเกมเนี่ยผม คือค่อนข้างที่จะอึดอัดแล้วก็แบบ คือหัวเสียนิดนึงนะครับผมเป็นใครดูเกมนี้มันก็ ผมว่า มันควรหัวเสียในเกมนะเฉพาะในเกมแต่พอจบเกมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม คือส่วนตัวเนี่ยพอดูเกมเนี่ย ผมมองว่าทางเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย นะครับเขาพยายามนะครับมีความเรื่องมุ่งมั่นนะครับผมมากกว่าเชลซีนิดนึงผมให้นิดนึงเลยนะ ที่เขาต้องการเอาชนะเราให้ได้นะครับผมเพราะว่า อย่างเกมในลีกเนี่ยเขาแพ้เรามาใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้เขาพยายาม จะเอาชนะเราให้ได้เขา คือแบบ วันนี้แบบเล่นทุ่มเทนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะเป็นใจด้วยนะครับที่ผมมองนะ ไม่ว่าจะเป็น บอลจังหวะ2หรือบอลกลางสนามอะไรแบบเนี้ยบอลขุกขิกขุกขิกอะไรแบบเนี้ยจะมักจะเข้าทางเขาด้วยนะครับผมวันนั้นนะวัน เกมแมตช์เนี่ยผมมองว่าโอ้โหวันคงเชลซีคงแบบ ไม่รู้จะเพลี่ยงพล้ำหรือเปล่านะผมก็คิดในใจนะครับผมว่าจะ เสีย จะแบบว่าแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าจะตกรอบแค่นี้นะครับผมในรอบ16ทีมแต่ว่า มันมี บางอย่างที่เชลซีมีแล้วกันนะครับที่ มีไม่ว่าจะเป็นจังหวะเซฟของเกป้าคือในช่วงทุกอย่างเนี่ย มันมาโฟกัสในช่วงครึ่งหลังนะครับผมส่วนใหญ่เลยที่แบบเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันสำคัญที่ ค่อนข้างที่จะแบบว่า มีผลนะครับผมนะ คือในเกมครึ่งหลังครึ่งแรกเนี่ย คือเชลซีก็พยายาม บุกแล้วครับแบบพยายามหาจังหวะเข้าทำแต่วันนี้ ทางเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเขาโหต้องยอมรับเขานะครับว่าวันนี้เขา ทำผลงานได้ดีอะ เล่นเกมบีบสูงนะครับไม่ให้เชลซีครองบอล ในตามแบบที่ตัวเองถนัดนะครับผมก็โอ้โหวันนี้ก็แบบต้องชื่นชมเขาด้วยนะในเกมวันนี้ที่ เล่นงานเชลซีนะครับผมก็ต้องชื่นชมแต่ว่ากลายเป็นว่าคือพอมาโดนจุดโทษเนี่ยเขา ยิงพลาดไปเองนะครับผมก็เลยตกรอบไปเองนะครับผมเชลซีก็เลยมี ค่อนข้างมีดวงนิดนึงวันนี้นะครับที่ไม่เสียประตูในช่วงครึ่งหลังเสีย ประตูที่2นะครับผมเกป้าเซฟจ่าไป2ครั้งนะครับกับช่วงท้ายเกมลูกจังหวะเตะมุมนะครับของ เซาท์แฮมป์ตันคือทดเวลา4นาทีเนี่ย เซาท์แฮมป์ตันเตะมุมทั้งนั้นเลยครับคือเป็นช่วงเวลาที่เซาท์แฮมป์ตันเตะมุมอยู่ป้วนเปี้ยนหน้ากรอบเขตโทษเชลซีนะครับ มันมีเพียงบางจังหวะที่แบบเชลซีบุกขึ้นมาแล้วได้ลุ้นแต่ว่าโอกาสจบ มันก็ยังไม่ดีพอนะครับผมไม่ว่าจังหวะยิงของซาอูที่มีจังหวะปั่นนะในช่วงครึ่งหลังนะครับปั่นแล้วจะเข้าเกือบเข้านะเบนฟอสเตอร์ปัดได้แล้วก็ตัวซาอูเองก็มีจังหวะนึงที่ยิงหลุดกรอบไป นะครับผมโอดอยหยุดไปหลุดไปก็ยิงเข้าหน้าต่างแทนคายฮาเวสก็ ยิงประตูในครึ่งแรกช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับแต่ว่าคือหม่งเข้าไปเป็นลูกจังหวะเตะมุมนะครับของฮาคิมซีเยตนะ ในครึ่งแรกอะอย่างที่ผมบอกไปคือเชลซีบุกนะครับได้น้ำได้เนื้อมากกว่านะครับผมแต่ว่า จังหวะ2หรือจังหวะเก็บตกอะไรจังกลางสนามอะไรเงี้ยเป็นการดวลกันนะกลางสนามอะคือ เชลซีเป็นรองนะครับผมแบบ คือเก็บบอลไม่ค่อยได้จังหวะคุกคิกคุกคิกกลายเป็นว่าเข้าทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ในครึ่งแรกเนี่ยยังดูไม่เหมือนกับว่าแบบเซาท์แฮมป์ตันจะได้เปรียบแต่ครึ่งหลังอะชัดเจนมากครับที่แบบจังหวะต่างๆเนี่ยมันเข้าทางเซาท์แฮมป์ตันแต่ในครึ่งแรกคือพอๆกันจังหวะเชลซีมีบ้างนะครับผมนะมีแบบ คือครองบอลแล้วไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับผมแล้วก็จับบอลยาวบ้างอะไรบ้างนะแบบมันทำให้แบบบางที คือมันหัวเสียในเกมนะครับคือต้องเข้าใจตรงนั้นว่ามันหัวเสียเฉพาะในเกมนะครับไม่ได้บอกว่า มันจะส่งผลต่อมาแบบว่าลูกเกมแบบโอ้โหแฟนเชลซีไม่ปลื้มเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบดูแล้วแบบโอ้โหเล่นไม่แบบไม่ถูกใจไม่อารมณ์บจอยอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่ครับคือ ยอมรับได้ ลูกที่เสียประตูเนี่ยคือซาอู ผมเน้นไปที่ซาอูวันนี้ดูเขาเลยว่า จะมีข้อผิดพลาดส่วนตัวหรือเปล่านะครับ คือภาพโดยรวมเนี่ยมันไม่ค่อยมีจริงๆนะครับแบบ เป็นจังหวะที่แบบว่าเขา ผิดพลาดโดยส่วนตัวแบบส่งบอล ผิดพลาดอะไรเงี้ยมันไม่มีครับแต่ไอ้ลูกจังหวะที่เสียประตูให้กับเชอดัมอ่ะ ไอ้จังหวะนั้นอ่ะคือมาลองซาเขาคือครึ่งแรกเชลซีนำอยู่1-0จากไคฮาเวสนะครับคือลืมพูดไปนะครึ่งแรกเชลซีมาได้ประตูช่วงนาที44พอดีแล้วคือฮาคิมซีเยตเปิดเตะมุมจากซ้ายนะครับแล้วก็ไคฮาเวสหม่งเข้าไปที่เสาไกลนะครับจบครึ่งแรก 1-0 กลับมาครึ่งหลังเนี่ยคือเซาท์แฮมป์ตันมายิงประตูได้เลยครับเล่นไปแป๊บเดียวนะครับคือมันเป็นจังหวะที่มาลองซาเนี่ย ได้บอลคือตัดบอลได้แล้วครับครองบอลอยู่กับตัวเองแล้ว โดนเซาท์แฮมป์ตันบีบนะครับตรงนั้นนะตอนนั้นนะคือบีบสถานการณ์คือเตะเคลียร์ขึ้นมาแล้วก็ คือให้เหมือนให้กับทางซาอูแต่ซาอูแบบพยายามจะเบิ้ลบอลแล้วแบบมันไปติดผู้เล่นนะครับผมน่าจะเป็นคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะแล้วมันทำให้เขาหลุดไปเลยหลุดไปถึงสุดเส้นแล้วก็ยิงยัดใส่เกป้าแล้วคือมันลอดขานะแต่คือ มุมกล้องเนี่ยมันแบบอาจจะไวไปนิดนึงแบบแต่เท่าที่ผมเห็นนะคือยิงแล้วมันลอดขาพอดีอ่ะแล้วบอลมันชะลอแล้วทำให้เชอาดัมมันอยู่หน้าประตูพอดีเลย นะครับผมซ้ำจ่อๆไม่เหลือนะครับผมตีเสมอนาที47อ่ะ ก็คือแค่นั้นเลยครับโดยรวมคือซาอูผมว่า ถือว่าค่อนข้างที่จะรับได้แล้วโอเคฟอร์มส่วนตัวเขาแบบเขาไม่ได้ผิดพลาดอะไรเหมือนกับเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าที่เขาลงมาเดบิวต์เกมแรกนะครับ คือเขาทำได้วันนี้คือวันนี้ tackle ชนะก็มีแล้วก็ตัดบอลได้ก็มีนะครับผม นะโดยรวมโอเคนะครับผมส่วนบาร์คลีย์เนี่ย ไอเรื่องกายภาพเวลาปะทะ ชนะครับ แต่อยู่ที่การตัดสินใจล้วนๆเลยวันเนี้ยที่ ยังไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่สำหรับรอสบาร์คลีย์นะครับคือ มันต้องแฟร์ๆครับนะวันเนี้ยคือบาร์คลีย์โอเคเรื่องกายภาพดีหมดครับคือแบบเรื่องการเบียดเอาบอลอะไรต่างๆดีแต่ว่า มันอยู่เรื่องการตัดสินใจกับพื้นที่สุดท้ายในการจบสกอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมอาจจะ ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ส่วนมาโตโควาซิวันนี้แบกกองกลางเชลซีจริงๆครับคือวันนี้เอาตัวรอดแล้วก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างคือซาอูอาจจะมีจุดหนึ่งที่ผมมองเห็นก็คือ เขารู้สึกว่าจะโดนเลี้ยงผ่านง่ายนะครับผมเนี่ยเป็นจุดที่เป็นจุดสังเกตไปอันนึงที่เห็นในเกมนี้นะครับคือบางทีแบบ เจอความ การ pressing ของเซาท์แฮมป์ตันอ่ะบางทีซาอูคือเขาไม่คือเกมเนี่ยเขาไม่ค่อยครองบอลเยอะครับคือเขาพยายาม เล่นบอลจังหวะแรกจังหวะเดียวกระแทกบอลไปข้างหน้าอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอโดนบีบอะไรบางเนี่ยบางทีบางครั้ง เขาอาจจะแบบ หล่นไปบ้างนิดนึงแต่บางทีนะครับบางจังหวะที่เซาท์แฮมป์ตันเลี้ยงจี้เข้าหาเขาบางทีหลบไปง่ายๆก็มีนะครับผมอาจจะมีสัก 2-3 จังหวะที่เห็นนะครับผมโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังคือครึ่งหลังเนี่ยมันมีอะไรให้พูดจริงๆครับไม่ใช่ครึ่งแรกนะครึ่งแรกคือเชลซีเล่นไปตามฟอร์มแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันก็คือพยายามจะโต้กลับอะไรประมาณนี้แล้วก็บีบเชลซีสูงเข้าไว้ครับ pressing สูงเข้าไว้สูงเข้าว่าครับวันนี้เลยเห็นจังหวะส่วนใหญ่ ขึ้นเกมมาเนี่ยคือเกป้าเตะบอลสาดไปข้างหน้าบ่อยครั้งนะครับในเกมนี้นะ ครึ่งหลังเนี่ย เซาท์แฮมป์ตันมีหือมีอือ คือมีจังหวะที่แบบ มีลุ้นใกล้เคียงกว่าเชลซีครับวันเนี้ยนะครับในครึ่งหลังนะ ของเชลซีมีครับแต่แบบ คายฮาวเวิร์ดยิงค่อยไป แล้วก็ซาอูพยายามโหม่งก็โหม่งเบาไปแล้วก็ยิงคือบอลคายฮาวเวิร์ดเปิดตัดเข้าในแล้ว เซาท์แฮมป์ตันสกัดแล้วมันแล้วแบบซาอูมายิงจากแถว2แต่มันหลุดกรอบไปแล้วก็ ซาอูเก็บตกจังหวะ2แล้วก็พยายามปั่นนะครับแล้วก็เบนฟอสเตอร์ปัดได้คือมันเสียบสามเหลี่ยมพอดีแต่ว่ามันคือมันเป็นระยะที่แบบผู้รักษาประตูเห็นพอดีอ่ะมันก็เลยปัดข้ามคานไปได้อะไรเงี้ยมีครับมีจังหวะที่เชลซีมีลุ้นประตูแล้วก็ จังหวะหนึ่งส่งบอลบางทีหลุดไปแล้วครับคายฮาวเวิร์ดแต่จับบอลยาวไปอีก แล้วก็จังหวะคารามาสโนดอยหลุดไปแล้วก็ยิงเข้าหน้าต่างอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วก็เมสันเมาส์อะไรเงี้ยนะครับผม คือ มีจังหวะแต่อาจจะไม่ได้จบอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมสำหรับเมสันเมาส์วันนี้นะครับผมก็ เป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะในช่วง ครึ่งหลังเชลซีมีโอกาสเซาท์แฮมป์ตันก็มีโอกาสประมาณแบบได้หลุดแล้วก็บางทียิงไม่ดีคือเซาท์แฮมป์ตันคือผมมองว่า พอ เกมรุกเขาดูหวือหวาดีแต่ว่าพอเวลา จังหวะสุดท้ายในการจบสกอร์มันไม่น่ากลัวครับ แค่นั้นเลยนะครับผมมีป้วนเปี้ยนในช่วงท้ายครึ่งหลังช่วงทดเวลาบาดเจ็บ4นาทีล้วนๆแล้วคือเป็นจังหวะเตะมุม เปิดมาก็ได้มงเปิดมาก็ได้มงนะครับโดยเฉพาะกองหลังที่วันนี้เล่นทุ่มเทอย่างดีนะครับสำหรับเลียนโก้ หรือเปล่าอ่านประมาณนี้ครับผมไม่แน่ใจนะครับผม คือวันนี้เขา วันเนี้ยครึ่งแรกนะครับเขาพยายามไล่ประกบไคฮาแวร์ตซ์แบบ อย่างมั่นใจอ่ะพยายาม แสดง ฟอร์มแบบว่าเอาชนะไคฮาแวร์ตซ์ได้อะไรแบบเนี้ยแต่มีจังหวะเดียวที่เขาไม่ได้ประกบอ่ะคือไอ้จังหวะที่เชลซีได้ประตูขึ้นนำในช่วงแรกนะครับผมนะที่ไคฮาแวร์ตซ์มงไปอ่ะนั่นแหละครับ ไม่ได้ประกบแต่ว่าจังหวะนั้นจังหวะต่อมาในช่วงครึ่งหลังพอเปลี่ยนเป็นเมสันเมาส์ลงมาแทนฮาคิมซีเยตอ่ะโอ้โหวันนี้ก็ เขาก็พยายามจะเอาชนะเลยนะครับผมวันนี้ทุ่มเทจริงๆนะครับผมสำหรับกองหลังรายนี้นะ ครึ่งหลังในเชลซีเปลี่ยนโควต้าแค่2คนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทาง เซาท์แฮมป์ตันเนี่ย เปลี่ยนโควต้าเต็ม max เลยครับ5คนพอดีเลยนะครับผมส่วนเชลซีเนี่ยเอาเบนชีเวลกับเมสันเมาส์ลงมาเบนชีเวลเนี่ยลงมาแทนรอสบาร์คลีย์นะครับแล้วก็ เมสันเมาส์ลงมาแทนฮาคิมซีเยต นะครับ เมาส์เลยยืนตัวหน้ากับไคฮาแวร์ตซ์แล้วก็เมสันเมาส์ เมสันเมาส์กับไคฮาแวร์ตซ์ยืนหน้าทั้งคู่เลยนะครับส่วนเบนชีเวลเนี่ย โยกมาเล่น ทางขวาแล้วให้โอดอยไปยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ายืนยังไงนะครับผมเหมือนกับว่า โอดอยทำเกมกับเมสันเมาส์ไปอ่ะแล้วก็วิงแบ็คขวาให้ชิเวลเล่นอ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับสำหรับ แผนการเล่นนะครับที่ทูเคิลเลือกในช่วงครึ่งหลังอ่ะนะครับผมให้เบนชีเวลเล่นวิงแบ็คขวาแล้วให้คารามาสอนโอดอยไปเล่นตัวบนเล่นทางซ้ายแล้วเมสันเมาส์ทางขวาแล้วก็หน้าเป้าเป็นคายฮาแวร์ตซ์ไปนะครับ จบไปเกมไปครับทั้งคู่ยิงกันไม่ได้ครับยิงเพิ่มไม่ได้ก็เสมอกันไป1-1ก็มาดวลกันที่ลูกจุดโทษนะครับ คนแรกเนี่ยเชลซียิงก่อนนะทาง เซาท์แฮมป์ตันยิงก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับไล่เรียงไป อาร์มสตรองยิงก่อนคือซาแฮมป์ตันยิงก่อนครับยิงเข้าไปส่วนคนแรกเชลซีก็คือมาร์กอส อลองโซยิงเข้าไป คนที่2นะครับไล่ตามเลยนะครับคนที่2เนี่ยจะไปอย่างช้าๆแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ เข้าใจกันแล้วก็ตามผมทันนะครับ ทีโอวอคอร์ดยิงคนที่2ของซาแฮมป์ตันแต่ยิงไม่เข้านะครับผมติดรู้สึกจะติดเซฟเกป้านะครับผมนะติดเซฟส่วนเมสันเมาส์เหมือนกันครับก็ยิงติดเซฟนะครับ ก็ยิงไม่ค่อยดีเลยครับเมสันเมาส์ นะครับ แล้วก็ คนที่3นะครับเชนลองยิงเข้าไปคนที่4คนที่3ของเชลซีก็คือคารามาซานโอดอยนะครับคนที่4นะครับสมอลโบนครับ ยิงไม่ดีแล้วยิงออกไปเลยครับยิงข้ามคานไปเลยนะครับผมส่วนเบนชีเวลครับคนที่4ของเรานะครับก็ยิงเข้าไป แล้วก็คนที่5นะครับโรเมอูนะครับของซาแฮมป์ตันยิงเข้าไปนะครับผมก็คือยิงปิดท้ายของซาแฮมป์ตันนะครับแต่ว่า คือคนสุดท้ายของเชลซีคือยิงแล้วก็ชนะเลยนะครับก็คือรีสเจมนะครับก็นัดที่แล้วก็เหมือนกันนะครับรีสเจมยิงคนสุดท้ายก็ยิงเข้าไปแล้วพาเชลซีเข้ามาถึงรอบ16ทีมแล้วก็รอบนี้เหมือนกันครับรีสเจมก็ยิงคนสุดท้ายแล้วก็ยิงเข้าไปพาเชลซีเข้าไปสู่รอบ8ทีมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การดวลจุดโทษเชลซีก็เอาชนะไป4-3นะครับก็โอ้โหลุ้นกัน นานเลยนะครับผมจนถึงจุดโทษเลยนะครับผม ไปดูรายชื่อครับที่ ทูเคิลส่งมาคือตอนแรกเดี๋ยวผมไล่เนี่ยคืออันเนี้ยพอมาแล้วก็ฮูสกอร์เขาปรับเปลี่ยนแบบ ส่งตัวสำรองลงมานะครับคือระบบเป็น 3-5-2 นะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นเกป้านะครับกองหลังมีลิสเจมชาโลบาแล้วก็มาลองซา วิงแบ็กขวาเป็นคารามาสันโอดอยนะครับวิงแบ็กซ้ายเป็นมาโกลองโซตรงกลางเนี่ยใช้บาร์คลีย์ซาอูแล้วก็โควาซิตคือบาร์คลีย์จะขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยนะครับผมขึ้นไปสูงเหมือนกันนะครับผมแล้วก็คายฮาวเวสฮาคิมซีเยตแต่เวลายืนแบบ เกมรับอ่ะ ซีเยตกับฮาวเวสจะยืนข้างหน้าคู่กันนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นบาร์คลีย์โควาซิตแล้วก็ซาอูจะยืนต่ำที่สุดนะครับ แต่พอไปเล่นไปเล่นมาเนี่ยตัวเชื่อมเกมไปแดนบนคือมาเตโอโควาซิตใช้ความสามารถเฉพาะตัวเชื่อมเกมขึ้นไปนะครับผมก็ เป็นประมาณนั้นส่วนตัวสำรองอย่างที่เห็นนะครับเอาเมสันเมาส์กับเบนชิเวลลงมาแทนซีเยตกับบาร์คลีย์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมส่วน ซาแฮมป์ตันก็เล่นแผนนี้เลยครับนะก็เกลือจิ้มเกลือไปครับหลัง3เขาก็มาหลัง3เหมือนกันแล้วก็ใช้3ตัวบนไล่บีบเซนเตอร์3คนของเชลซีทั้งลิสเจมชาโลบาแล้วก็มาลองซานะครับผมก็ไล่บีบ pressing สูงไปเลยนะครับผมสำหรับ เซาแฮมป์ตันโดยภายใต้การคุมทีมของราฟฮัสเซอร์ฮูเซอร์นะครับผมนะก็ประมาณนี้สถิติเดี๋ยวผมเปิดดูในของสกายสปอร์ตนะครับ พอจบ 90 นาทีครับเชลซีครองบอลไป 62.8 นะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตัน 37.2 นะครับก็ครองบอลไม่เยอะอยู่แล้วแต่ว่าเขาใช้วิธีสวนกลับหรือเก็บตกประมาณเนี้ยนะครับผมเก็บตกจังหวะที่เชลซีผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมครองบอลนานแล้วก็โดนตัดไปแล้วคือลุมกินโต๊ะตัดบอลเชลซีไป โอกาสยิงทั้งหมดนะครับ23 ครั้งแล้วก็เป็นตัวเลขที่ผมพอใจมากนะครับ14 ครั้งเข้ากรอบครับอีก3ครั้งนอกกรอบแล้วก็ติดบล็อก6นะครับ14เข้ากรอบนะครับเข้ากรอบ ยิงเข้ากรอบทั้งหมด14ครั้งจากทั้งหมดการยิง23ครั้งนะครับผม นะ ส่งบอลสำเร็จก็คือ 74.5% นะครับผมก็ผมเปิดดูใน Sky Sport นะครับที่เขาทิ้ง stat เอาไว้ให้นะครับผมนะ ที่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ สถิติผมไล่อีกครั้งนะครับก็ครองบอล 62.8 นะครับผมส่วนเซาท์แฮมป์ตัน 37.2 นะครับเชลซีโอกาสยิงทั้งหมด23ครั้ง ยิงเข้ากรอบไป14ครั้งนอกกรอบ3แล้วก็ติดบล็อกอีก6นะครับผมว่าตัวเป็นตัวเลขที่โอ้โห เกิน 50% อ่ะนะครับผมในการยิงเข้ากรอบนะ ก็พอใจในจุดตรงนี้นะครับผมก็โอเคถือเป็นตัวเลขที่ดีรับได้นะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับผมสำหรับ เกม ทั้งหมดในเกมนี้ครับสำหรับ CarabaoCup รอบ 16 ทีมสุดท้ายที่เชลซีเปิดบ้าน ชนะเซาท์แฮมป์ตันโดยการดวลลูกจุดโทษไป4-3นะครับจากการ เสมอกันใน 90 นาทีครับ1-1 เชลซีได้ประตูจากไคฮาแวร์ตซ์นะเป็นลูกโหม่งนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันตีเสมอได้จากการยิงจ่อๆของเชอาดัมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ลุ้นกันต่อไปนะครับส่วนสัปดาห์นี้ครับก็บอลพรีเมียร์ลีกครับเชลซีเจอกับนิวคาสเซิลส่วนจับฉลากเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในช่วง before the match ในเกมที่เชลซีเจอนิวคาสเซิลเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมตกขาดตกบกพร่องในก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมสำหรับนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับยังไงฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ